เวลาผมออกไปดูฮวงจุ้ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องของเขาเรียกว่าชัยภูมินะครับชัยภูมิลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ทำธุรกิจเด่นๆดีๆอย่างนี้นะครับแต่ชัยภูมิมันเสียชัยภูมิที่ผมร่ำเรียนมาเป็นตำราเขาเรียกว่าเสือขาวล่าทรัพย์ มันเป็นตำราที่ใช้คำว่าสี่แยกอยู่ขวาหรือซ้ายมือหรืออยู่ข้างหลังหรืออยู่ตรงหน้าอันไหนมันดีเขาเรียกว่าชัยภูมิของเสือขาวล่าทรัพย์ที่อาจารย์เขาเรียกว่าโง่ฮวงจุ้ยฉะนั้นจึงหมายความว่าเวลาอาจารย์จะไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยอาจารย์จะต้องดูชัยภูมิเป็นหลักก่อนสำหรับทางเชิงธุรกิจนะครับหลังจากนั้นจึงเติมไปด้วยสินค้าคุณต้องการอะไรเช่นอาหารก็อยู่ตำแหน่งของท้องมังกรคืออยู่ตรงกลางเมืองนะครับหรือเสื้อผ้าของใช้เรียกว่าปัจจัยสี่อะไรทั้งหมดเนี่ยให้อยู่กลางเมืองนะครับส่วนรอบนอกก็เป็นช่างออกเชื่อมซ่อมรถจะ อะไรก็แล้วแต่นะฮะปั๊มน้ำมันหรือจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เขาเรียกว่านั่นคือรอบนอกนะครับแต่ภายในเรียกว่าหัวใจมังกรนั้นต้องเจาะลึกไปที่สินค้าด้วยเราจะขายอะไรไม่ใช่ขายได้ทุกอย่างนะครับตำแหน่งทำเลชัยภูมิก็มีความสำคัญสุดๆและต่อมาอาจารย์ก็จะวางเรื่องของดวงชะตา ว่าคุณนั้นตรงโฉลกกับทิศไหนอย่างไรแล้วหลังจากนั้นจึงไปแก้เรื่องประตูทางเข้าโต๊ะทำงานโต๊ะนั่งอะไรประมาณนี้ครับว่าตรงไหนนั้นนะครับทำให้เรานั้นรุ่งเรืองมันมีตำแหน่งรุ่งเรืองตำแหน่งเสียหายตำแหน่งเก็บทรัพย์ไม่อยู่ก็มีนะครับแต่หลายคนก็ไม่รู้การที่สินแสเข้าไปดูเนี่ยบางคนว่าโอ้สินแสเข้าไปดูครั้งตั้งหลายหมื่นตั้งสามหมื่นสี่หมื่นบางคนไปดูนะฮะหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยครับแล้วมันไม่ค่อยคุ้มแต่ผมบอกว่าคุณครับเราเสียเงินแค่ก้อนเดียวแต่ว่าเราไม่ต้องเสียนะครับในเรื่องของเงินอีกมากมายที่เราจะมาเสียตอนหลังๆเนี่ยฮะก็คืออะไรฮะเกิดขึ้นก็คือเราทำธุรกิจแล้วมันไม่รุ่งต้องไปซ่อมตรงนู้นต้องไปเติมเงินตรงนี้อะไรอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับฉะนั้นอาจารย์จึงเน้นนะครับว่าชัยภูมิมีความจำเป็นแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ง่ายฮะเดี๋ยวนี้ง่ายมากนะครับคืออาจารย์เดี๋ยวนี้ดูทางออนไลน์แล้วดูทางออนไลน์นะฮะโดยการทักมาหาอาจารย์ทางออนไลน์เนี่ยนะครับพูดเรียบร้อยอาจารย์ทำอะไรครับก็คือจับคุณจับเข็มทิศโหลดมือถือนะฮะเป็นเข็มทิศใช่ไหมฮะจับเข็มทิศเสร็จได้องศาที่เท่าไหร่หน้าบ้านหลังบ้านองศาเท่าไหร่อย่างนี้รู้กันหลังจากนั้นเสร็จผมก็จะวางดวงหลังจากนั้นก็ใช้กล้องเนี่ยแพนไปดูด้านหน้าอะไรยังไงชัยภูมิเรียกชัยภูมินะครับได้อันนี้อาจารย์ก็จะวิเคราะห์ให้อันนี้สะดวกกว่าและในในราคาที่เบาที่สุดนะครับอาจารย์ดูราคาถูกมากนะครับนะท่านก็สามารถเคลียร์ได้เลยทีเดียวนะไม่ต้องเอาสินแสไปลำบากลำบนต้องไปเลี้ยงต้อนรับอีกอะไรอีกสารพัดนะฮะลำบากจึงฝากเรื่องนี้นะครับว่าทุกคนครับการจะทำธุรกิจถ้าคุณทำธุรกิจนั้นให้สินแสเข้าดูดีกว่านะครับสินแสที่ใกล้ตัวคุณหรือใครก็ได้ครับที่เป็นสินแสจริงๆนะฮะที่จับเข็มทิศเป็นดูฮวงจุ้ยเป็นจริงๆระวังตำแหน่งดาวเหินดาวบินเป็นอย่างนี้ถือว่าดีกว่าทุกคนครับยุคนี้เป็นยุคเก้าต้องระวังนะครับโลกมันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากยุคแปดมาเป็นยุคเก้าแล้วฉะนั้นองศาและทิศเปลี่ยนหมดเลยครับอ่าทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันทุกคนครับผมชื่อสินแสธนพัฒน์อย่าลืมนะครับผมมีช่วงไลฟ์สดติดตามผมทางช่อง TikTok ครับพิมพ์คำว่าซินแสธนพัฒน์ผมมีไลฟ์สดตอนเย็นๆประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มถามเรื่องอาชีพ เรื่องดวงอาชีพเบอร์โทรศัพท์อะไรดีนะครับแล้วก็รวมถึงฮวงจุ้ยที่คุณกำลังคุยอยู่หรือวัตถุมงคลอะไรมาเติมมาเสริม เพิ่มพลังงานของเราตัวช่วยอีกอันหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับไปครับแล้วเจอกันในช่วงไลฟ์สดนะครับทางช่อง TikTok อย่าลืมพิมพ์คำว่าซินแสธนพัฒน์แล้วเจอกันครับ